แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุระทึกขึ้นที่กลางแม่น้ำโขงอยู่ที่จังหวัดหนองคายเนื่องจากว่าญาติญาติเนี่ยได้เอาเขาเรียกว่าอัฐิของผู้วายชนเนี่ยไปลอยอังคาร
ค่ะ
อยู่ที่กลางแม่น้ำโขง มีเรือเขาเรียกว่าเรือกีบเพลาสามลำ
อืม
นะครับเนี่ยผูกติดติดกันไปนะครับมีพระอยู่บนเรือด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีญาติญาติโยมโยมเนี่ยฮะรวมแล้วยี่สิบสองคน
อืม
ปรากฏว่าเนี่ยฮะเรือเนี่ยมันทานน้ำหนักไม่ไหวน้ำมันทะลักเข้าเรือแล้วก็เรือก็ล่มกลางแม่น้ำโขงฮะ
โอ
มีภาพ้นี้ให้ดูท่านผู้ชมฮะ
เพิ่นฮู้แล้วล่ะ พระเพิ่นฮู้อยู่
มันหนักหัวจนน้ำเขาลัง เอาเอาเนี่ยแม่เนี่ย
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากระทึกมากเลยนะฮะเนื่องจากว่าแม่น้ำโขงในจุดนี้ลึกนะครับ
ค่ะ
เหตุเกิดตอนเก้าโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ที่บริเวณแม่น้ำโขงด้านหลังวัดหินหมากเป้งนะครับเนื่องจากว่ามีญาติโยมนะฮะเขาก็บอกว่าเขาเอาอัฐิของผู้วายชนเนี่ยนะฮะจะไปลอยลอยอังคาร นะครับแน่นอนฮะก็ไปกันกันสามลำในเรือเป็นเรือกีบเพลาอย่างที่ว่านี้สามลำแล้วก็ผูกติดกันเลยมีทั้งพระมีทั้งญาติมีทั้งโยมเนี่ยนั่งเรือไป
อืม
นะครับจังหวะที่กำลังลอยเรือเนี่ยเข้าฝั่งปรากฏว่ามีคนยืนบนเรือเรือก็โคลงเคลงฮะพอโคลงเคลงปั๊บเนี่ยด้วยน้ำหนักของเรือมันเรือเล็กน้ำหนักมันเยอะนะฮะน้ำก็เลยทะลักเข้าเรือเรือก็เลยล่มฮะล่มลำแรกมันก็ทำให้อีกสามลำเนี่ยสองลำเนี่ยนะครับล่มตามมา
อืม
นี่นะครับและก็บางคนเนี่ยเขาบอกว่าก็มีเสื้อชูชีพไม่เป็นไรนะครับบางคนก็เกาะนะฮะเกาะถังถังที่เป็นถังน้ำมันน่ะลอยนะฮะท่ามกลางการลุ้นเสียงตกใจจากคนที่อยู่บนฝั่งนะครับทีนี้ก็พยายามที่จะลอยนะทั้งพระเนี่ยพระท่านก็ลอยเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยพยายามที่จะเข้าฝั่งให้ได้นะฮะทีนี้ท่ามกลางน้ำก็พัดเหมือนกันนะน้ำก็พัดคนทั้งคนทั้งเรือเนี่ยนะฮะแต่ว่าทั้งหมดนี่นะฮะลอยเข้ามาที่ใกล้ฝั่งและก็คนบนฝั่งก็กระโดดลงไปช่วยเหลือนำทั้งพระนำทั้งโยมเนี่ยขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ อืม
เดชะบุญเลยนะนี่นะฮะนี่ฮะคนบนฝั่งก็ช่วย
โอ้ ๆ โอ
นะฮะแล้วก็กระโดดลงไปช่วยคนที่อยู่ในน้ำนี่นะครับ
้
คนที่ใส่เสื้อชูชีพเนี่ยก็โอเคนะครับปลอดภัยแต่บางคนไม่ได้ใส่ก็ไปเกาะถังน้ำมันเกาะถังน้ำมันเปล่าไงและก็เกาะในขอบเรือสุดท้ายก็ว่ายน้ำเนี่ยกระดึบกระดึบเข้ามาบนฝั่งได้จุดเกิดเหตุเขาบอกว่าเป็นจุดที่น้ำโขงมีความลึกและก็ไหลเชี่ยวมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนที่ตกใจ
ค่ะ อืม
นะฮะทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยดีนะที่มันไม่มีการสูญเสียถ้าสูญเสียเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าเกิดโศกนาฏกรรมต้อนรับปีใหม่เลยว่าอย่างนั้นเถอะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพราะบุญบารมีของหลวงปู่เทศเทศรังสีที่มาช่วยเหลือทุกคนนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับแม้ว่าจะปลอดภัยแต่ก็มันก็เป็นอุทาหรณ์ไงนะครับเนี่ยฝากคำเตือนหน่อยนะครับเนี่ยเรือนะฮะเรือเล็กนะฮะเรือเล็กเขาก็มีปริมาณน้ำหนักเขาเนี่ยระบุไว้แล้วแต่ว่าเนี่ยบรรจุเข้าไปบรรทุกเข้าไปเนี่ยหนักเลย
ค่ะ ใช่ อืม
นะฮะหนักเข้าไปเลยนะแต่โชคดีจริงๆนะฮะที่ไม่มีใครเป็นอะไรเหตุการณ์นี้ครับ
ค่ะ ผู้โดยสารหลายคนไงคะ บนเรือมัน โอ้โฮ หวาดเสียวเลย
ครับ
คือคนถ่ายคลิปก็จะเห็นวินาทีที่เรือค่อย ๆ จมลงไปแบบนั้นน่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อา โชคดีที่ไม่เกิดการสูญเสียนะคะ